โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจานลุยจิบุฟฟอนนะครับนะ OVR 117 นะครับนะ ซึ่งบุฟฟอนนี้นะครับนะ เป็น boost shot stopper นะ แล้วผมก็อัพเป็นการพุ่งออกมาของ GK นะครับ โอเคนะครับมาดูไส้ในกันดีกว่านะครับผมนะ สำหรับไส้ในนะครับ มีปฏิกิริยาอยู่ที่ 119ครับผม 119 นะ ก็ถือว่าเยอะพอตัวครับ บวก 22 ด้วยก็จะเป็น 141 นะครับ ความแข็งแรงครับก็เป็น 156 นะครับ ก็บวก 10เป็น 166 นะครับ การพุ่งตัวก็ 120ครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับ ส่วนผมก็ train 30 ตีแม่ส้มมานะครับผมนะ แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับผมผมจะเอามาในทีมนะ ตอนนี้ผมเนื่องจากผมขาด GK อยู่นะกดสมัครกระจายนี้นะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันในเกมกันดีกว่า เข้าไปในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี้ศัตรูบุกมาผมคริสเตียโน่ครับ บอกไปได้ผมจังหวะนี้ครับตามมาที่ตัวเล่ครับ นี้ผมจะพายันให้ศัตรูยิงให้ได้ครับผมจะเห็นบุฟฟอนเซฟนะ เยี่ยมคอดาสเกเลียครับวิ่งมาครับผม โดนกำลังสกัดอีกครั้งครับผมนะครับก็กองหลังเยอะเกินไปนะครับผมว่า จะปรับเป็นบุกดีกว่าครับผมจังหวะนี้ครับ ดิเบเล่ไปที่ซีดานครับแล้วซีดานจะยังไงต่อครับ อันนี้ครอสเข้ามาครับโอ้โห ลูกนี้ยังไงก็เซฟไม่ได้ครับผมนะไม่เป็นไรครับผม โอเคครับเมื่อกี้คริสเตียโน่สองไกลนะครับผมแล้วผมจะทำการทำมาโยนบอลให้ศัตรูครับผมวันนี้เดเบเล่ปั่นมาโอ้โหเมื่อกี้ครับผมเมื่อกี้เซฟได้ครับผมเมื่อกี้เซฟได้ครับ ถือว่ายังเซฟอยู่นะครับลูกเมื่อกี้ครับ และเมื่อกี้นะครับศัตรูยิงเข้าไปได้ครับอีกลูกหนึ่งนะครับนะผมไม่ได้อัดไว้นะครับเนื่องจากว่า มันมีปัญหานิดหน่อยครับนะเครื่องผมก็เมมจะเต็มนะครับ ก็คงอัดคลิปได้อีกไม่นานครับผมเมมก็จะเต็มนะเอาต้องไปล้างเครื่องใหม่นะครับนะแต่ก็มาอีกครั้งครับ นี่ให้บอลศัตรูมาครับอันนี้ยังไงต่อวาเกเลียครับคริสเตียโน่หลุดมาจังหวะนี้ครับ บุฟฟอนครับวัน1-1ครับโอ้โหคริสเตียโน่ยิงไก่ขมๆครับแม่ไม่เข้ายังเซฟไม่ได้ครับผม อันนี้มาอีกครั้งครับผม ไปดูว่าจะยิงอีกครั้งไหมครับอันนี้ก็แค่เลียบไปที่เดเบเล่ครับ เดเบเล่วิ่งมาแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อเดเบเล่ไปที่ควาเกเลียครับก็เลียยิงมาครับโอ้โห ยังเซฟได้อยู่นะครับจังหวะนี้ครับ ยังพอได้เห็นเซฟจากบุฟฟอนอยู่ครับ อันนี้เปิดเตะมุมมาครับโอ้โหยังได้ครับผม ไม่ได้โอเวอร์ลานครับผมไปที่คาฟูครับ นี่ไปที่กิโนล่าครับอันนี้เอกไลกาไปที่เบดี้ครับ พยายามให้ศัตรูแย่งบอลให้ได้ครับผมจังหวะนี้ครับ แต่ศัตรูสตัมป์ยังแย่งไม่ได้ครับผมโอเคครับยังได้ครับผมจังหวะนี้สตัมป์มาไปที่เอมเบเล่ครับเดเบเล่ ไปที่คริสเตียโน่ครับคริสเตียโน่สองไกลครับโอ้โห แต่หลุดครับยิงยังไงให้หลุดครับเมื่อกี้แต่เท้าไม่ถนัดนะครับหรือถนัดไม่รู้ไม่ทันครับเมื่อกี้ มีกิโนล่าแย่งครับแล้วก็หมดไปแล้วครับสำหรับเกมนี้ครับผม บุฟฟอนก็เซฟ2เสีย3นะครับก็ถือว่าไม่แย่เลยครับนะ โอเคนะครับนะสำหรับบุฟฟอนร่างนี้นะครับนะ ผมว่าลูกปั่นนอกกรอบนะครับยังพอที่ได้เห็นเซฟบ้างนะครับนะลูกปั่นนอกกรอบนะ ก็เซฟแบบเซฟแบบธรรมดาลูกเซฟลูกปาฏิหาริย์ไม่ค่อยจะเห็นครับบุฟฟอน แล้วก็การส่องไกลนะครับนะยิงไกล ผมว่าไม่ค่อยจะเซฟครับหรือว่าผม ไปดูนะครับนะว่าผมอัพ skill ผิดหรือเปล่านะผมอัพเป็นการพุ่งตัวไม่รู้ครับว่าอัพเป็นลูกบอลสูงจะดีกว่าไหมนะครับ แต่ผมก็อัพเป็นการพุ่งตัวตลอดนะครับนะแบบ GK ตัวอื่นนะผมก็อัพเป็นการพุ่งตัวตลอดนะครับ ก็เหนียวนะ เอาไว้ว่านะครับ ตอนนี้บุฟฟอน มันยังไม่ค่อยเซฟว่าตอนนี้รอ EA ปรับก่อนครับ ตอนนี้ EA แบบถ้าเกิด EA แบบแล้วนะครับนะก็น่าจะเก่งมากเลยนะครับนะ โอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ครับนะ สวัสดีครับ